ปวด เริ่มปวดตา <chuckles>
พักแล้วเหรอ งั้นเปิดตัวแม่ง
ใช่
<chuckles> อ๋อ
แล้วเปิดตัว
อ่า ตู้ถาวร
เปิดด้วย เดี๋ยวกด เดี๋ยวกดนำเลย
กดนำคือกดพร้อมกัน เงี้ยว <chuckles>
อืม กดพร้อมกันเลย
ไป สามสองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
มันขึ้นบอกอย่างนี้เลยว่ะ
โหฟ้า <laughs> แตก <laughs> นี่กูกดถูกตู้ใช่ไหมเนี่ย
กูได้พี่หมีอ่ะ ตู้ล่างสุดไง
เหี้ย
มา รอบสอง สาม สอง หนึ่ง ไป
ทำไมกูไม่ได้ตัวเลยอ่ะ What the fuck
เฮ้ย มาว่ะ ไม่ มาจริงว่ะ
อ่า ไข่วะเนี่ย <chuckles>
ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน
ปิปเปอร์วิว
สี่ ห้า
อะไรวะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้น้องแมว <chuckles>
น้องแมวตัวไหน
ฮะ ในกลุ่มมาตาไง
อ๋อ
ห้าสิบครั้งกูหายไปแล้ว กูไม่ต้องกดละ
งั้นกูกดต่อกัน
<laughs> จบ เก็บตัวเปิดไว้ก่อนยาวๆ เก็บถึงสามร้อยค่อยกดทีเดียว โอ้โห
What <laughs> ไม่เห็นได้เฮียเลย <chuckles> นิโคล <laughs> นิโคลอีกตัวหนึ่ง นี่แหละ นี่เหลืออีก <chuckles> สองรอบ <chuckles> เอาห้าสิบเลยเหรอ <chuckles> โอ้โหโหโหเฮียอะไรเนี่ย ห้าสิบแล้ว <chuckles> ลึกสุดใจ <chuckles>
มาเลยเปล่าดาบไฟ
เพลงก็มา พอแบบพอได้เอสแล้วมีเพลงเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่ได้สังเกตเลยอะ
เพลงพอดีนะ <laughs>
นึกว่ามันเป็นเพลงปกติ
ห้าดาวตัวแรกของฉัน คือใครกันนะ <laughs> โอ้ตกใจหมด <laughs> เอ้ย มาแล้ว โซเดอร์อีเลเว่น
ได้ตัวที่ต้องการพอดีเลย
ไอชี้ <laughs> เมนกูมาแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะ ไหนๆก็จะไม่เอาน้องฉลามแล้ว เปิดเปิดตู้ถาวรไปให้หมดเลยดีไหม <laughs> ไม่คุ้มเหรอ <laughs> ถ้าทำจริงนี่ฮานะ <laughs> อยากให้อีเลเว่นปลดหกอ่ะ <laughs> ตู้นี้ก็ไม่ใจดีเลย น้องหลามผมไม่หลุด <laughs> มีคนหลุดน้องหลามมาเนี่ย อยากรู้จัง โอ้ย ให้เอเยอะๆหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้โหอาวุธล้วนๆ จบแล้ว อุ๊ย พี่หมีมา การันตีได้รับสัญญาณแรงเอสในอีกสามสิบครั้งเนี่ย <laughs> คือต้องได้อะไรอะ <laughs>
มึงต้องเปิดอีกสามสิบครั้งไง
เนี่ยกูกดแล้วอีกสิบ <chuckles> เหลือยี่สิบครั้งแล้ว <laughs>
กดไปอีกยี่สิบอ่ะ
ไม่มีแล้ว <laughs>
มีมึงเห็นไหมจอฟ้าๆน่ะ
จอฟ้าอะไรวะ อ๋อ <laughs>
มึงไม่ได้อยากได้น้องสลามแล้วมึงอยากได้ตัวในนั้นก็กดไปเลยวันหนึ่งมันครบสามร้อยเดี๋ยวมึงก็จะรู้สึกว่าเออนั่นแหละ
จะได้มีตีสองใช่ไหม
เออมึงต้องมีใครสักคนหนึ่งมาแบกตีสองไอ้เหี้ย
มา <chuckles> มาก็มาไอ้เหี้ย มา <chuckles> มันเอาสุดตู้อะไอ้เหี้ย อ๋อมาจริงว่ะ <chuckles> อีกสิบมาแน่ ซอฟต์พาวเวอร์ <laughs>
อะไรอะ
โอ้โห อาวุธเอส <chuckles> อาวุธใครวะ
เดี๋ยวนะตู้นั้นมีออกอาวุธเอสด้วยเหรอ
เชี่ยมาก <chuckles> แม่งไม่ได้ใช้ ไอเทม support โคตรแย่ <laughs>
นิโค อาวุธของ อาวุธของไอ้นั่นน่ะเมดอะเมดสาวอะตุ๊กตาชื่ออะไรนี่นะ
ไอ้เหี้ย <laughs> ยังไงดีอะ <chuckles> เชี่ย <laughs> นี่ไง เปิดมาไม่ได้ตัว ได้อาวุธ
ไปต่อหรือหยุดแค่นี้
<laughs> ดูบางบูกันดีกว่า เราจะได้อะไรนะ ตัวหยังเนี่ย อะโวคาโด ซูโมบู <laughs> สามตัวแล้ววะ ได้สามตัวแล้ว เฮ้ย ได้ S แล้ว สองตัวเลย <laughs> S สองตัว เดวิลบู มาแล้ว บัตเลอร์ บัตเลอร์ตัวที่สอง โอ้โห S เบิ้ลสอง A สี่ อยู่ไม่สุขอะ อยากเปิดอะ ตัวนี้ ต้องใช้ตัวนี้สินะ
กูอยากได้ฉลามอ่ะ เสื้อมันน่ารักดีอ่ะ แต่กูไม่มีตัวธาตุน้ำแข็งเลย
ฉลามบับน้ำแข็งอะ
<laughs> กูไม่มีตัวธาตุน้ำแข็งเลยสักตัว เอามาใส่น่ารักไปงั้นได้ไหม
ออฟบีเป็นออฟซับอะ เพนกวิน กดไปเรื่อย มีอะไรกดก็กด
อ๋อว่าอามได้แรงอะไรเงี้ยเหรอ
มาแล้ว มันมีหลุดเหล่ปะเนตัวเชียเนี่ย ไม่มีใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ Rocket Blue เย้ได้ Rocket แล้ว